เปิดคำพยากรณ์ดวงชะตาโลกและดวงประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความเปลี่ยนแปลงของโลกท่ามกลางความวุ่นวายตลอดปีที่ผ่านมา ส่งผลต่อเนื่องกับดวงชะตาโลกให้มีความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งทางความคิดที่ส่งผลรุนแรงในด้านการเปลี่ยนแปลงต่อไปจะเห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทั้งการเมืองที่ก่อให้เกิดสงคราม ความขัดแย้งจนนำไปสู่การปราบปราม การปกครอง การต่อสู้นำไปสู่ความรุนแรง การแบ่งแยกดินแดน สงครามย่อยๆกลางเมืองของบางประเทศอย่างที่เห็นผลได้ชัดเจนในฮ่องกง คำพยากรณ์ดวงชะตาโลกและประเทศไทย การเลือกตั้ง การผลัดเปลี่ยนผู้นำ ความขัดแย้ง ความบาดหมางภายในประเทศ และระหว่างประเทศก่อให้เกิดการเปลี่ยนรูปแบบของการปกครอง โดยผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าปัญหาผู้ลี้ภัย โรคระบาดร้ายแรง ส่งผลถึงราคาอาหาร ที่ใช้เป็นวัตถุดิบ รวมเข้าด้วยกันเป็นลูกโซ่ ที่ส่งผลกระทบต่อกัน ทุกเรื่องเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เพราะจะส่งผลในภาพรวมของเศรษฐกิจ การค้า รวมถึงข้อกำหนดทางการค้าอื่นๆ ที่มีผลต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศด้วย ปัญหาทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน แม้ว่าจะเกิดความผ่อนปรนลงมาบ้าง อันเป็นผลมาจากการเจรจาเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ในอนาคตยังไม่มีสิ่งใดรับประกันได้ว่าข้อตกลงต่างๆจะยังคงดำเนินต่อไป ดังนั้นเศรษฐกิจโลกยังต้องอิงประเทศมหาอำนาจ ที่จะส่งผลกระทบต่อส่วนรวมทั้งโลก ความรุนแรงและความแปรปรวนของสภาพภูมิศาสตร์ของทุกประเทศทั่วโลก ต้องเฝ้าระวังเรื่องอุบัติภัย ภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้อีก อย่างต่อเนื่อง ตามสภาพภูมิประเทศเกิดซ้ำๆในประเทศที่เสี่ยงต่อภัยพิบัตินั้น เหตุเกิดขึ้นแล้วก็อาจมีเหตุเกิดขึ้นอีก ตามความรุนแรง เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม ดินถล่ม คลื่นลมอย่างรุนแรง ลมพายุ ไฟไหม้ สภาพอากาศแปรปรวน ผิดฤดูจะเกิดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจน ยิ่งขึ้นกว่าทุกๆปี เศรษฐกิจโลกมีการเติบโตขึ้นในสภาพรวมค่อยๆฟื้นฟู ในการเติบโต การค้าโลกอยู่ในมือของประเทศ ผู้กุมอำนาจเศรษฐกิจโลก เช่น จีน สหรัฐอเมริกา หรือบางประเทศในยุโรปและเอเชีย จะเกิดสงครามทางการค้าและเศรษฐกิจกับประเทศคู่ค้าใหญ่ๆของโลกอีก ดังเช่นที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกากับจีน สงครามการค้าระหว่างประเทศส่งผลทำให้ผู้มีอำนาจทางการค้าต่างแย่งชิงความได้เปรียบในด้านต่างๆเพื่อให้ประเทศของตนได้เป็นผู้นำทางการค้า ปัญหาต่างๆทางการค้าระหว่างประเทศปะทุขึ้นอย่างเข้มข้น การตั้งกฎเกณฑ์ทางการค้าในด้านต่างๆ เช่น ข้อกำหนดเกี่ยวกับภาษีของสินค้า ข้อตกลงอื่นๆ ล้วนแล้วแต่เป็นการบีบคู่ค้า ผู้ทรงอิทธิพลทางการค้าจะเป็นผู้นำตลาดโลก เพียงไม่กี่รายที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางสินค้าที่ต้องนำเข้าจากประเทศคู่ค้า สินค้าที่จำเป็นหรือสินค้าฟุ่มเฟือย บางอย่างถูกกระตุ้นให้เป็นผู้นำการซื้อขายได้ง่ายขึ้น การซื้อขายด้วยระบบออนไลน์จะมาแรง และขับเคี่ยวกันสุดขีด ทั้งด้านราคาและการจัดส่งที่รวดเร็ว ผู้บริโภคต้องรอบคอบในการซื้อ ต้องระวังสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ หรือถูกหลอกลวง ระบบการขนส่งและโลจิสติกส์จะเติบโตแบบก้าวกระโดด สวนทางกับการทำธุรกิจอื่นๆที่เคยรุ่งเรือง ตลาดเงินและตลาดทุนโลกมีแนวโน้มผันผวน คาดเดาทิศทางในระยะยาวได้ แต่จะเห็นผลว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ที่เข้ามาแทรกแซงไม่เป็นไปตามแนวโน้มที่คาดการเอาไว้ ทำได้เพียงระยะช่วงสั้นๆ เท่านั้น นักลงทุน นักเล่นหุ้น ทั้งตลาดเงินและตลาดทุน ผู้ส่งออกของไทยต้องระวังอย่างมาก ควรติดตามข่าวสารให้ทันท่วงที พร้อมที่จะปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในเวทีการค้าโลก ไม่เช่นนั้นการกระทบต่อธุรกิจจนต้องปิดตัวอย่างแน่นอน หลายกิจการได้เลิกดำเนินการไปแล้ว รูปแบบการค้าและธุรกิจของโลกจะเข้าสู่การขายบนออนไลน์มากยิ่งขึ้น รวมทั้งการใช้เงินแบบดิจิทัลในรูปแบบต่างๆ ที่ง่ายและสะดวกต่อการทำการค้า ทิศทางดวงชะตาประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เศรษฐกิจไทยจะค่อยๆ เริ่มขยับเติบโตขึ้นมาบ้าง การพลิกฟื้นจากภาวะซบเซาการกระเตื้องขึ้นมาบ้างเพียงเล็กน้อย แต่ถือว่าเป็นทิศทางในที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมา การส่งออกและการท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติ เป็นสิ่งช่วยพยุงเศรษฐกิจเหมือนในปีที่ผ่านๆมานำเงินเข้าสู่การหมุนเวียนในภาคเศรษฐกิจไทย เกิดความสูญเสียความงดงามของธรรมชาติในแหล่งท่องเที่ยวนั้น ในอนาคตรวมทั้งผลเสียอื่นๆ ทางภาครัฐยังไม่ได้เข้ามาดำเนินการกวดขัน และตั้งงบประมาณในการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวที่เสียหายไป จากปีที่แล้วประเทศไทยได้ตั้งเป้าว่าเศรษฐกิจจะเติบโตขึ้น แต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะบางธุรกิจต้องเลิกกิจการไป ธุรกิจใหม่ๆบนโลกออนไลน์เริ่มเกิดขึ้นมาก ส่งผลต่อภาพความเปลี่ยนแปลงในธุรกิจ ทั้งรายใหญ่และรายย่อย เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ประชาชนที่ไม่เคยเข้าถึงเทคโนโลยีสินค้าออนไลน์ได้เพิ่มขึ้น ส่งผลต่อการค้าขายในรูปแบบนี้ ผลจากปัญหาหลายๆอย่างที่แก้ไขไม่ได้ เกิดปัญหาเรื้อรังต่อเนื่อง มากระทบต่อด้านการค้า การลงทุน การเงินหลายๆฝ่าย พยายามช่วยกระตุ้นสินค้า การบริโภคในด้านต่างๆ เช่น การชิมช็อปใช้ ตามนโยบายของรัฐบาล เป็นการกระตุ้นให้มีการอุปโภคบริโภค การจับจ่ายใช้สอย ในภาคประชาชนให้มากขึ้น ทำได้เพียงระยะสั้นๆเท่านั้น ที่ทำให้เกิดเงินหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจ ในระยะยาวจะส่งผลเสียต่องบประมาณของประเทศ และการเป็นหนี้ในภาคเศรษฐกิจ และประชาชน เพราะความก้าวหน้าด้านเศรษฐกิจ จึงต้องอาศัยภาครัฐที่มีเสถียรภาพทางการเมืองที่มั่นคง และดำเนินตลอดจนการผลักดันให้ประเทศเกิดความก้าวหน้า ในการดำเนินธุรกิจและการลงทุน เพื่อต้องกระตุ้นและช่วยเหลือการส่งออกสินค้าให้นำเงินรายได้เข้าประเทศ ธุรกิจภาคการเงินและการลงทุนจะผันผวนทั้งตลาดเงินและตลาดทุนของโลก ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยเฉพาะหุ้นขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวัน ดังนั้นนักลงทุนต้องตัดสินใจให้รอบคอบ การเจรจาทางการทูต หรือการเพิ่มคุณภาพสินค้าส่งออกให้ได้รับมาตรฐานระดับสากล จะส่งผลให้สินค้าของไทยมีความต้องการจากต่างประเทศมากยิ่งขึ้น การร่วมมือทางการค้ากับประเทศคู่ค้า ตลอดจนการลดข้อจำกัดบางอย่าง เพื่อความช่วยเหลือในด้านการส่งออก การค้าการลงทุนยังต้องเสี่ยง ธุรกิจหลายอย่างกับการลงทุนเลิกกิจการ หรือต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดต่อไปให้ได้ ธุรกิจที่จะประคองไปได้จะมีความได้เปรียบด้านไอเดียและต้นทุนการผลิต ปีนี้จะขับเคี่ยวกันอย่างรุนแรง สินค้าที่เน้นด้านการบริการ สินค้าด้านวัฒนธรรม และไอเดียใหม่ๆแบบไทยๆ ควรจะได้รับการส่งเสริมเพื่อนำไปขายต่างประเทศ เป็นช่องทางการเพิ่มขายสินค้าในรูปแบบใหม่ๆ ดังเช่นการนวดแผนไทย อาหารแบบไทย สินค้าไทยเป็นต้น โครงการก่อสร้างใหญ่ๆ โครงการเริ่มเห็นความสำเร็จแล้ว มีอีกหลายโครงการที่รัฐบาลจะกระตุ้น ขยายอนุมัติเพื่อการก่อสร้าง ส่งผลดีต่อการกระตุ้นความก้าวหน้าในด้านต่างๆ ให้ประเทศไทยโดยเฉพาะด้านการค้า การลงทุน เศรษฐกิจและความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศคู่ค้า แต่กว่าโครงการต่างๆจะคืนกำไรกลับมาคงต้องรอระยะเวลายาว ความขัดแย้งทางการเมืองและการบริหารของรัฐบาลจะถูกตรวจสอบและจะอภิปรายจากพรรคฝ่ายค้านถึงผลความไม่คืบหน้าในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆและการใช้งบประมาณการเงินทำให้เกิดความไม่เสถียรภาพทางการเมืองในด้านการบริหารประเทศ ส่งผลต่อความขัดแย้งไม่ร่วมมือความแตกแยกทางการเมืองต้องเฝ้าระวังเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองในรูปแบบต่างๆทั้งขั้วอำนาจเก่าและใหม่ต่างแย่งชิงอำนาจและความได้เปรียบกันทุกรูปแบบปีนี้มีการเลือกตั้งที่จะเกี่ยวข้องกับด้านการเมืองในหลายๆระดับ พรรคการเมืองต่างๆจะส่งผู้สมัครของพรรคตนเองเข้าร่วมแข่งขันการเลือกตั้งต่างๆเช่นผู้ว่าราชการกรุงเทพและการแต่งตั้งภาคบริหารงานราชการระดับต่างๆในรอบปีนี้จะขับเคี่ยวกันอย่างสุดขีดเพื่อเป็นฐานทางการเมืองจากระดับล่างขึ้นมาระดับบน การออกกฎหมายข้อกำหนดระเบียบกฎเกณฑ์และข้อบังคับต่างๆในระดับสูงจนถึงระดับล่างโดยเฉพาะกฎหมายในระดับประเทศเมื่อมีการประกาศใช้จะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมวงกว้าง การนำไปสู่การจัดระเบียบเอื้อประโยชน์ทิศทางที่จะส่งผลต่อการควบคุมและการบริหารของหน่วยงานภาครัฐมากยิ่งขึ้นแม้ว่าจะมีบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์ประชาชนผู้ต้องปฏิบัติตามต้องได้รับผลกระทบต่อกฎเกณฑ์ต่างๆที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นในระยะยาวส่งผลดีต่อการดำเนินในด้านการจัดระเบียบของสังคมประเทศไทยเข้าสู่ภาวะที่มีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นในทุกๆปี ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานต้องอาศัยแรงงานจากชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นส่วนแรงงานไทย มักเลือกงานและต้องการค่าตอบแทนสูงที่เสียผลประโยชน์ด้านค่าแรงงานจะนัดหยุดงานเพื่อเรียกร้องการปรับขึ้นราคาค่าแรงที่นายจ้างกดราคาค่าแรงขั้นต่ำไว้ทำให้เกิดการนัดหยุดงานและประท้วง ในภาวะต่อๆไปจะเป็นสังคมผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น ทำให้ภาครัฐต้องเข้ามาดูแลด้านสาธารณสุข ด้านสุขภาพของประชาชน นโยบายรัฐจะเอื้อต่อการฟื้นฟูและการรักษาคนจนมากยิ่งขึ้น องค์กรการกุศลและหน่วยงานที่ช่วยเหลือด้านสังคมจะเข้ามาดูแลร่วมมือกับทางราชการมีเงินทุนเข้าถึงในการรักษาและงานวิจัยเรื่องโรคภัยใหม่ๆแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความจำเป็นในขั้นพื้นฐานรัฐบาลจะเป็นฝ่ายจัดการและปฏิรูประบบการศึกษาอย่างเร่งด่วนให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นความล้าหลังนานาประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้เข้าระบบความเป็นสากล และต่อยอดความรู้ในระดับนานาชาติได้ ข้อด้อยความเสียเปรียบ เหลื่อมล้ำของระบบการศึกษาจะถูกนำมาปฏิรูป ปีหน้าทั้งปีต้องระวังเรื่องการเกิดอุบัติภัยร้ายแรง ภัยธรรมชาติ และเกิดจากความประมาท ความแปรปรวนของสภาพดินฟ้าอากาศ ส่งผลให้เกิดฝนตกผิดฤดูกาล กรุงเทพและจังหวัดบางพื้นที่น้ำมากจนท่วมเกิดความเสียหาย เป็นปัญหาซ้ำๆเกิดแล้วเกิดอีก ดังนั้นควรหามาตรการในการรองรับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และบางพื้นที่ก็แล้งเป็นเหตุให้พื้นที่เกษตรกรรมและสัตว์เลี้ยงได้รับความเสียหายเดือดร้อน ระวังการเกิดโรคระบาดในสัตว์ ยาและสารพิษในพืช ผลเกษตรส่งผลให้สินค้าบางอย่างขาดแคลน บางอย่างก็ล้นตลาดจนต้องเทขาย เอาทุนคืน ก็จะมีให้เห็นอยู่เนืองๆ ทำให้สินค้าด้านการเกษตร และอุตสาหกรรมด้านการแปรรูป อาหารมีราคาสูงขึ้น หรือขาดแคลนได้ ส่งผลกระทบต่อสินค้าเกษตร และพืชผลส่งออก ที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศ คำแนะนำก่อนจะเริ่มลงทุนสินทรัพย์หรือหุ้นใด ควรรู้ทิศทางทางเศรษฐกิจโลก และประเทศไทยไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ แม้ว่าเศรษฐกิจโลกยังไม่เข้าสู่ภาวะถดถอย แต่ก็มีลักษณะที่ชะลอตัวทำให้การลงทุนผันผวน ขึ้นกับกระแสข่าวรายวัน ทำให้นักลงทุนมีความวิตกกังวล ได้ต่อสภาวะความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นแนวทางในภาพกว้างๆ ตลอดทั้งปี ดังนั้นควรติดตามการพยากรณ์ในแต่ละไตรมาส จะได้ตั้งรับต่อเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจและการเมืองของไทย